ใหญ่แค่ไหน
ก็ใหญ่อยู่นะ ยังใหญ่
คำของพี่ว่ารักนี้จะถนอมไม่บกพร่องน้องพร้อมความรักเราฟังมีเยอะ เอ๊
เอเอเอ
โย โย มาแล้วเจ้ากล้าลูกคนจริง อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้ภาครู้จากปากตาครับไม่พอใจเจ้ายง
มึงไหมมึงไหม
ไอ้ชิบหาย เฮ้ยมึงมึงมึงแน่เหรอ
เหี้ยหักหักมาแค่คว้างหน้าแม่งเลยเนี่ย
มึงเข้ามา
มึงท้าใครอ่ะ
ใจเย็นก่อนลุง
กูท้ามึงอ่ะเข้ามา มา มาเลย โหฉากนี้สิบแปดบวกนะแม่
ไอ้ มึงทำใครทำได้มึงอย่าทำตระกูลลูกอ่างทองกูบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เติ้ลแล้วมึงอะนามสกุลอะไรไปเกี่ยวอะไรกับลูกอ่างทองเขา
กูไอ้เติ้ลลูกอ่างล้างเท้ามึงหาอะไรไหม
ไอ้สันดานมึงจะมีอ่างมันเขาอีกเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออมึงถามเรื่องอะไร
แล้วถึงมาต่อยหน้าพี่เนี่ยพี่เจ็บนะรู้
ถามไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
มึงจัดการมึงทำมึงมันทำไม่ถูกว่ามันมาต่อยหน้ามึงอะ
ไหม ถูกต้องแล้ว
ไม่เกี่ยวกับมึง
เออบางทีบางทีมันเป็นน้องมึงไม่ถูกนะกูไม่ยอมหรอก
ใช่เป็นน้องอย่างนี้
เออ
มึงไม่ได้
เอาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึง
ถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้มึงไม่จัดการ
คุย คุยเลย ยอมยอมยอม
ผักทำ
ไอ้เติ้ลฉากนี้มึงไม่มีลูกพี่มึงอยู่สักคนเลยนะ
ใคร
มึงเอากูไหม
ไอ้นุ้ยนัทอะ
เออ
ลิเกแม่งแป๊บเดียวเล่นฉากสองฉากกลับบ้านไปแล้ว
พี่เขามีงานมีธุระ
เอางี้มึงต่อยกูป่ะ
มึงท้าใคร
ท้ามึงอะ
มึงท้ากู
เร็ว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 
เอาสิ
อันนั้นนั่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 น
มึงก็มาเลย เป็นอะไรวะวะวะ
มึงต่อยกูไหม
ที่ไหน
พรุ่งนี้
เมื่อไหร่
หน้าอนุสาวรีย์ย่าโมเอาไหม
นายยาโม
หน้าย่าโมเลย
ได้
เจ็ดโมง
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 ได้
เอ้ยโทษทีเจ็ดโมงไม่ว่างกูต้องไปทำฟันว่ะ อะไร ถ้ามึงไปเล่นยังไงมุกนี้เล่นยังไงเนี่ย
ไอชิบหายมึงไม่ได้กันแล้ว
เอางี้เจ็ดโมงไอ้เติ้ลไม่ว่างมึงไปเจ็ดโมงอนุสาวรีย์
เออ กูไปนะ
อ้าวมึงไปเจอปั๊บไปเจอเติ้ลมึงเจอใครมึงต่อยรอไปก่อน โอเค รู้เรื่อง
เออแค่นั้นแหละ
มึงก็ขายขี้กูด้วย
เออพี่ยง นี่ชีวิต แกไม่เกี่ยว
กูลุงมึงนะ
ก็บอกว่าไม่เกี่ยวเว้ยแกจะฟ้องพ่อแกกล้าไหมล่ะ
กล้ากล้า
หน้าด้าน
เราเป็นเด็กเนี่ยทำกิริยามารยาทกับลุงเขาอย่างนี้ได้ไง
ใช่
ไม่ต้องมาสอนกูพี่ยง
โยง
นี่เจ้าเป็นน้องพี่ที่ทำตัวดีๆหน่อยหรือว่ากินเหล้าจนมากแล้วก็เมาไม่มีสติหรือเปล่า
ใช่
ไม่เกี่ยวกับเหล้าหรอกกูมันไส้มึงเฉยๆชะลอยว่าแม่กูจะลำเอียงมากอะดูสิ ไม่ให้กูกินอะไรเลยกูผอมมาแล้วมึงนี่อ้วนเอาอ้วนเอา
มึงผอมเอามึงดูไอ้ยงที่อย่างกับฟอสซิลไอ้เวน มึงพูดไปได้ยังไง
พอลง ยิ่งพูดเหมือนยิ่งซ้ำเติมฉันลุงอยู่เฉย
เอาล่ะกูไม่พอใจที่มึงนั้นหอมแก้มแฟนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครนะแฟนเอง
ก็สายบัวแฟนกู
สายบัวจะแฟนเองได้ยังไงสายบัวแฟนพี่ สายบัว
แฟนกู
ไปแอบพูดจะกล้าตอนไหนเนี่ย
นี่พี่ยองพูด
พูดมาเลยว่าสรุปแล้วพี่สามคนเนี่ยใครเป็นแฟนเธอกันแน่
เกี่ยวอะไรกับเกี่ยวอะไร
ไหนจะบอกว่าชอบคนจมูกไม่โด่งไง
สายบัว สายบัวรักพี่คนเดียวแหละชอบจมูกแบบพี่คนเดียวแหละเหมือนสายบัวดี
จริงเหรอ
ชอบคนที่หน้าเหมือนกัน
เออ สองคนนี่ดีเนาะเรือล่มในหนองทองจะไปไหน
หลานหลานนอกเรื่องหลาน
อ๋อ
นี่ก้า
อะไร
สายบัวเขาบอกว่าไม่ใช่แฟนเองไม่ใช่แฟนพี่เองเมามากแล้วเองกลับบ้านไปซะ
ใช่
เอางี้ดีกว่า กูเนี่ยนะเกลียดขี้หน้ามันตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว
อืม
อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆกูไม่เคยชอบขี้หน้ามึง
มึงพูดยี่ยังไงเขาเป็นพี่มึงนะ
แกไม่เกี่ยว
ปากหมามึงตีไอ้เต้นไหม
มาเลย
กูยังไม่ว่างเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องทำฟันเสร็จเดี๋ยวเจอกู
เอางี้ กูอยากต่อยกับมึงอ่ะไอ้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาชวนพี่ต่อยอะไร
กูอยากต่อยกับมึงอ่ะ
เฮ้ย
พี่ทำอย่างนั้นได้ยังไงที่เป็นพี่ของเอง
อ๋อแสดงว่ามึงคงจะกลัวกูใช่ไหมถ้างั้นมึงต่อยหน้ากูก็ได้หน้าราคาแสนแปดเนี่ยมึงต่อยสิ
โอ้โห นี่แม่งแสนแปดได้แค่นี้เอง
แล้วมึง
กูนี่ไม่ทำอะไรหน้าหลอกกับมึง
โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย
ไอ้ห่าหน้าอย่างกับลิงลพบุรี
นี่
หงอยหงอย
สั่งสอนมันเลยลูก
จะกี่แสนกี่บาทพี่ก็ไม่ต่อยหรอกยังไงพี่ก็ไม่ต่อย
มึงจะต่อยหรือไม่ต่อย
พี่ไม่ต่อย
ถ้ามึงไม่ต่อยมึงเจอ
เฮ้ย ไอ้ก้ามึงไปไปแล้วอย่า มึงอย่านะ
ลุงน้องมันเมา
ทำไม
ถ้ากูใจร้อนไม่ต้องปล่อยกูตายไปนานแล้วมึงอย่า
น้องมันเมาลุงน้องมันเมา
ยงมันเข้ามา
สู้มันสิลูก
ถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาสิลุง
มันเป็นน้องเราเราเป็นพี่สั่งสอนมันลูก
นี่เองต่อยพี่สองครั้งพี่ไม่โกรธแต่ถ้าเองไปทำกับคนอื่นเนี่ยคงจะมีเรื่องเองเมามากแล้วเองกลับบ้านไปซะ
เออ ใช่
เอางี้
มึงหาอะไร
เอาอะไรมึงเอาอะไรมึงจะเอาอะไร
มึงมึงต้องการอะไรมึงบอกกู
มึงเอาอะไร
กูต้องการมืด
โอเค
นี่เอามาทำหาอะไรมืด นี่ยังมืดไม่พออีกเหรอ
อะไรกันเนี่ยไอ้ก้า ถ้าพ่อกับแม่รู้เนี่ยเขาจะเสียใจเอานะ
อ่ะ เอากูให้ทำไมวะ
ไอ้ยง มีดเล่มนี้กูจ้างมึงก็ได้จ้างมึงห้าพันฟันหน้ากู
ต้อง กูห้าบาทแล้วกูฟันแทนเอง
ไปต้องเสือก
นี่จะจ้างห้าพันห้าหมื่นพี่ยงคนนี้ก็ไม่ทำน้องหรอก
มึงไม่ทำใช่ไหมไอ้บัส
เฮ้ยไอ้ ยงไอ้ก้า
อยากกินตีนไก่ ตีนไก่
เอามา
ตีนกู ตีน
เดิน
สิ
สามวันก็ไม่ถึงหรอกหมดระยะพอดีเนาะ ไอ้โยงมึงกลับไปตั้ง
กลับไปซะ
เอ้ยไอ้ไอ้นี่อ่ะ
กูชื่อก้า
มึงใครมึงใครกันแน่
ยงอยู่นี่ลุง
เออกลับไปซะ
ครั้งก็ไม่ต่อย
เออ
สองครั้งก็ไม่ต่อยถ้ามึงไม่อยากมีเรื่องกูแต่กูอยากมีเรื่องกับมึง
เอ้า
ถ้ามึงไม่ต่อยกูนี่เห็นดีกันถ้าไม่ต่อยเห็นดีกัน
ไอ้ก้า
เห็นดีกันเฮ้ยไอ้ยง วันนี้มึงก็คง
มามากแล้ว
เจอตีนกู
ไม่ต้องห่วง
ไอ้กล้าหาเรื่องเขาไม่พอใจที่นายงคุยกับสายบัว
ไอ้ยง ไม่ต้องห่วง
ท้าต่อยท้าตีเจ็บ
เดี๋ยวกูดูแลมันเอง
เจ้ายงไม่สู้จึงใช้ไม้ไล่ตีพี่มาครับ
มึงจะไปเกี่ยวข้าวที่ไหนเนี่ย ไอ้ยง
ยกยก หนักใจแล้วเจ้ากล้าไม่เคยกลัวใครเพราะมีพ่อคนกิจคอยให้ทาย ย้อนกล่าวถึงฟองจันทร์ครับ
เรียบเรียง คำร้อง ฝากเพลง สาย แผ่ว
ตอนแรกนะครับนึกว่า
นุ่นออก ฟังเสียงคล้ายๆกันมาก พอเจออีกทีอ้าวขวัญใจนี่ คล้ายๆกับนุ่นเลยนะครับเสียง เอฟ ซี ว่าไหม นึกว่านุ่นออกนะเมื่อกี้
ยี่สิบปีผ่านไป อยู่อย่างหวานอมขมกลืนครับ
จริงๆคืนนี้นะครับแมงกะบี้อยาก ถ่ายรูปกับน้องนุ่นนะ ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว แต่ถ้าน้องนุ่นกลับราชบุรีไม่เป็นไร แมงกะบี้รอได้ เพราะเดือนนี้ มีโคราชหลายวัน ตามนี้นะถ้าน้องนุ่นกลับก่อนนะ แมงกะบี้ก็จะรออยู่ให้ถ่ายรูปด้วย
ขอ ได้โปรด
นั่งคิดแล้วสงสารลูกเหลือเกิน
ยี่สิบกว่าปีครับที่อยู่กับพจกิจอยู่อย่างหวานอมขมกลืน
โอ้เอ้ยทำใจลูกทำใจ
พ่อ
แม่ขอโทษนะลูกนะ
พ่อ
เสียงอะไร
พ่อ
อะไรกันวะ
พ่อ
ศพ
ไอ้เติ้ลแล้วกูไอ้เติ้ล
แม่มึงนี่เนาะ
พี่เขาใจเย็นก่อน
ไฟตกใส่
เขาคงจะลืมตัวว่าวันนี้ฉันเป็นนางเอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยว
กูรู้ว่ามึงอ่ะอึดอัด
น้า
ใครมันทำลูกกู
ใช่ไหม
กูบอก
แบบนี้เนี่ยฮะ
กูบอกกูบอกแล้วพี่ฟ้าอย่าให้มันกินเยอะอย่าให้มันกินเยอะแป๊บเดียวมันตัวเท่านี้เห็นไหมล่ะ
กล้า
เดี๋ยวน้าดูแลเขาเอง
พ่อ
เป็นอะไรลูกเอาน้ำหมูมาหาน้ำตาไม่พ่อเป็นอะไรยังไงทำเป็นอะไรบอกพ่อสิลูก
พาพ่อลูก
พ่อช่วยข้าด้วย พ่อรู้ว่ามันเกิดเรื่องใหญ่อะไรขึ้น พ่อ พ่อครับ
อาร์ตเอ้ย มันไม่ใช่เรื่องตลกนะลูกเป็นพระเอกลูก
ทำไมครับ
เหม็นมาก
ผมอมตลอด พ่อ พ่อรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็พี่ไอ้ก้ามาไล่ตีข้ามาข้าเอ้ยพี่ไอโยมาไล่ตีข้ามา
เหี้ยมั่วหมดแล้วเอาไปวะ
ข้าเตือนมันดีๆนะพ่อ ในงานวัดข้าเห็นมันนั่งคุยกับผู้หญิงก็เห็นว่าไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนั่งกอดนั่งจูบนั่งลูบนั่งคำกันข้าไปเตือนมันดีๆมันไม่พอใจมันต่อยมันตีข้ามันไล่ตีข้ามาเนี่ยพ่อ
เป็นความจริงแล้วเจ้าก็
จริงครับแม่
ได้ยินไหม ที่ลูกฉันพูดมา
ฉันได้ยินแล้วจ้ะ
ถ้าฉันจะจัดการเองเธอจะหาว่าฉันไม่เป็นกลาง จัดการซะให้พอใจฉันด้วย
ใจเย็นก่อนนะจ้าท่านพล
จัดการเลยแม่
ไม่ต้องห่วงไอ้ยง
ไหน เจ้ายงอยู่ไหน สารเลวมึงไล่ตีน้อยมาเลย
โอ้โห ไอ้หนูลูก
ถีบหน้ามาเลยแม่
ไอ้หนูเจ็บไหมลูก โอ้ยเดี๋ยวยายเป่าลูกเดี๋ยวยายเป่า
แม่ไม่ต้องไปเข้าข้าง เจ้ายง แม่เคยบอกเคยสอนแล้วใช่ไหม เกิดมาเป็นพี่น้องกันให้รักกัน แล้วนี่อะไรกัน มึงไล่ตีกันตายอย่างนั้นเลยก้านะ พี่ก็เหมือนกัน
สอง
หัวงอกสองสีแล้ว ฉันฝากหลานให้พี่ดูแล ให้อยู่ที่วัดกับหลวงตา หวั จะได้อบรมบ่มนิสัยให้มันเป็นคนดีแล้วนี่อะไรกันพี่สั่งสอนหลานยังไงมันเป็นนักเลงกับพี่เนี่ยฮะ
ฟองมึงพูดงี้หมายความว่าไง
ไก่ก้าน่ะสิ
ทำไม
ไอ้ก้ามันไปฟ้องท่านโคชกิจ ว่าไอ้ยงไล่ตีมันมานะพี่รู้ไหม
ฮะ ลูกไอ้เหี้ย ฟอง
ขอด่าพ่อพ่อ
มึงฟังพี่นะ เอะอะมึงมาถึงมึงมาตบไอ้โยม มึงเคยถามมันสักคำหรือยัง มันตีก้ามาเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วมึงเอาสิทธิ์อะไรมาตีมันตั้งแต่มึงคลอดกูมาฝากกูที่วัดกูเป็นลุงแท้ๆกูยังไม่เคยตีหลานสักแปะเลย แล้วไอ้อะมึงก็มาตีมึงก็มาด่ามันหามันมาตีก้า
แล้วพี่จะให้ฉันทำยังไงอ่ะฉันคนกลางพี่จะให้ฉันทำยังไง
ฟอง ฟองมึงฟังพี่นะคนตีมันต้องมีบาดไม่มีบาดแผลไอ้คนถูกตีมีบาดแผล ถ้าไอ้ก้า มันตีไอ้โยงไอ้โยงต้องมีแผลนี่มึงดูหลังไอ้โยงนี่มีแผลไหม ใครตีใคร ฮะ มึงลำเอียงเหลือเกิน ฟอง
แม่ขอโทษลูก
พ่อมันกอดแม่นะพ่อ
ตั้งแต่แม่เลี้ยงยงมาแม่ไม่เคยตียงเลยแม่
ยง แม่ขอโทษนะลูกนะ แม่ขอโทษที่แม่ไม่ฟังคำยงก่อน เจ็บมากไหมลูก
ไม่เป็นไรแม่ แม่รู้ไหม
ครับลูก
วันนี้ยงมาตั้งใจมาหาแม่ แม่ลืมไปเหรอว่าพรุ่งนี้ก็วันเกิดยงแล้ว
ขอบคุณทูลหัวของแม่
ไอ้เติ้ลแม่มึงตายมันร้องไห้
ปกติแม่ไปหายงที่วัด
สันดาน
แต่นี่แม่ไปหายงเลยยงคิดถึงแม่
ยง
แม่ถ้าผ้ายงก็ขาดหมดแม่ ยงอายเขาแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ยงอยากได้อะไรแม่จะหาให้ยงทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้ ไอ้ก้ามาไปฟ้องพ่อเขาจะกิดเขา ว่ายงไล่ตีน้องมา เอาอย่างนี้นะลูกนะ แม่เชื่อยงลูกเข้าไปคุยกับพ่อ ไปบอกความจริงกับพ่อนะลูกนะ
ไม่ไปได้ไหมแม่
ต้องไปสิลูกถ้ายงไม่ไปวันนี้ ยงต้องโดนตีตายแน่ๆเลยลูกไปกับแม่เถอะนะ
ฟอง ไปเถอะลูกเรามาถึงนี่แล้วโยงไปกับแม่ฟอง
อ้าว
ฟองมึงช่วยลูกด้วยนะทิพหายละไอ้เติ้ล มึงจะข่มขืนคนแก่หรือไง
ไว้กูกลับไปเป็นนางโกงก่อนเถอะมึง
ฟอง
ไปลูก
มึงต้องช่วยลูกด้วยนะฟอง
พ่อถ้าไอ้ยงพูดอะไรพ่ออย่าไปฟังมันนะ มาแล้วพ่อ
ท่านพจกิจ
ฉันกลัวมันแล้ว
ไอโยงมาหรือยัง
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
มันอยู่ไหน
จะยงมาแล้วจ้ะ ค่อยๆพูดกับลูกนะพี่นะ
ยงให้จะพ่อ
ท่านโค้ด มาแล้วจ้าท่านโค้ดเฮ้ยอะไรพระเจ้า
มาตบหน้ายงทำไมอ่ะ
โยม
มึงมาเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูก
ตะกี้อยู่ตะกี้
ท่านโค้ชใจเย็นๆก่อนนะจ้าค่อยๆพูดค่อยๆคุยกับลูกก็ได้
กูบอกให้มึงมานี่
ไปลงไปลงไป
ไปลูก
กูให้มึงมานี่
มา มานี่พ่อเรียกพ่อให้
พ่อจ๋า
มึงไม่ต้องพูด
เอาเลยพ่อ
ตะกี้ ตะกี้
มึงอยู่ตรงนู้น
ตะกี้
ท่านโคชกี อย่าทำอะไรเจ้ายงมันเลยนะฉันขอนะ
เราจะกิน
อย่าเสือก
เราจะกิน เราจะกิน
ไป
ท่านโคชกี พอได้แล้ว
มึงคิดได้ยังไง มึงไล่ตีน้อง มึงทำน้องทำไม
ใช่พ่อ
ฟังลูกอธิบาย
แล้วน้องกูอะ
ไม่ได้ทำน้องพ่อยังไม่ได้ทำน้องเลยพ่อ ยังไม่ได้ทำจริงๆพ่อ
ท่านโพส ฟังลูกอธิบายบ้างเถอะนะอย่าเข้าข้างแต่เจ้า อย่าเข้าข้างแต่เจ้ากาสิฟังเจ้ายงบ้าง
มึงไม่อาจจะแก้ตัว
ยงไม่ได้ทำน้อง แต่น้องก็เป็นคนตียงครับพ่อถ้าพ่อไม่เชื่อ พ่อดูหลังยงก็ได้
ดูหลังไอ้โยง
ที่หลังเจ้ายงสิ
ใครตีใคร ระหว่างไอ้ก้าไอ้โยงใครตีใครมึงแหกหีตาดู ก็จะกีในชาติหมา
ไอ้ป้า ไอ้แม่เยอะ ไหนมึงบอกพ่อ ว่าไอ้ยงมันไล่เอาไม้ตีมึงมา ทำไมหลังไอ้ยงมีแต่รอยไม้
ความจริง
ฮะ ยังไง
เจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูกโอ้
ยังไง
ยยายพาไปหาหมอนะลูก
ไง พ่อบอกแล้วที่ไหน ว่าอย่าไปเก๊กเขา เผลอไม่ได้
เต้นระวังตัวด้วย
อ๋อแต่ความจริงข้านี่แหละไล่ตีมันมาเองข้าเหมือนไส้มันนะพ่อ
ไม่ได้ เองเป็นพี่น้องกันไม่สมควรทะเลาะกันเองเป็นน้องไม่สมควรทำพี่เขาเป็นพี่เขามีสิทธิ์ด่าเรามีสิทธิ์เตือนเรา ทนไม่ไหวมาบอกพ่อแต่ถ้าหากว่าพ่อไม่อยู่ ทนไม่ไหวจริงๆปืนหัวนอนพ่อยิงหัวแม่งเลย
ท่านโคช
ไอ้ก้า
ยิงหัวพ่อ
มึงได้ยิน มึงได้ยินพ่อมึงบอกไหม พี่น้องทะเลาะกันไม่ต้องทุบไม่ต้องตีปืนหัวนอนพ่อมึงน่ะเอามายิงเลย มายิงหัวควายกูเนี่ย มึงสอนลูกดีๆนะพุทธกิจ
ท่านโคชกี
ไอ้หนู ไปลงไป
เฮียลิเกซีรีส์วายก็ไม่บอก
อะไร เดี๋ยวไม่ทัก ไอ้หนู ไป เอ็งเมามากแล้ว
ไป
ต้องการเงินเท่าไหร่ ไปเอา
ไปไปล้างตูด
เมื่อเช้าพ่อเบิกมาสามแสนพ่อจะเอาไปซื้อประกัน
นี่
เอาไปใช้ก่อนลูก
ไปเลย ไปไปไป